จริงๆอาจารย์อารากิแกก็มีเทคนิคต่างๆที่แกได้ใส่เข้าไปในมังงะเรื่องโจโจ้มากมายเลยนะฮะซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่แหละที่ค่อนข้างทำให้ผลงานของอาจารย์โดดเด่นมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเพราะงั้นมาดูแล้วกันว่ามีอะไรบ้างอย่างแรกก็คือเรื่องการใช้สีคือถ้าพูดถึงลักษณะเด่นของมังงะของอาจารย์อารากิแล้วก็ต้องเป็นการเลือกใช้ชุดสีที่มีเอกลักษณ์เฉพาะใช่ไหมที่เห็นบ่อยๆก็จะเป็นโทนสีของตัวละครที่แตกต่างกันไปในแต่ละปกของมังงะซึ่งเราก็คงไม่ค่อยได้พบเห็นจากมังงะอื่นๆเพราะส่วนใหญ่ๆเขาก็ใช้สีเดิมกันตลอดและไม่ใช่แค่ตัวละครนะแม้แต่เมืองโมริโอเมืองของโจโจ้ภาค 4ก็ยังมีท้องฟ้าเป็นสีเหลืองหรือสีชมพูทั้งที่เป็นเมืองปกติทั่วไปไม่ได้มีจอมมารมาครอบครองอะไรก็ยังอุตส่าห์มีสีที่แปลกแตกต่างจากที่อื่นๆโดยการใช้สีอะไรแบบนี้ตอนแรกผู้คนก็เข้าใจว่าอาจารย์อากิแกคงได้อิทธิพลมาจากศิลปะแนว pop art ที่เป็นศิลปะที่นิยมในช่วงปี 1950 หรือเปล่าแต่เอาจริงๆแล้วอาจารย์อากิแกได้เทคนิคการใช้สีมาจากภาพวาดของปอลโกแกงจิตรกรชื่อดังชาวฝรั่งเศสซึ่งผลงานของปอลโกแกงก็จะค่อนข้างโดดเด่นในเรื่องการใช้สีอยู่แล้วอย่างเช่นภาพ Riders on the Beach เราจะเห็นว่ามีพื้นเป็นสีชมพูเลยอาจารย์อากิเคยดูภาพนี้แล้วก็คิดว่าเฮ้ยถึงพื้นจะเป็นสีชมพูก็ไม่เป็นไรนี่หว่าสีพื้นดินก็ไม่จำเป็นต้องเป็นสีน้ำตาลและเอาจริงๆนะสีพื้นดินก็สามารถเปลี่ยนไปได้ด้วยขึ้นอยู่กับช่วงเวลาของวันและการสะท้อนของแสงที่ส่งมาที่ตาของเราและด้วยสิ่งเนี้ยก็เริ่มทำให้อาจารย์อารากิเริ่มวาดภาพลงสีโดยไม่ต้องยึดติดกับสามัญสำนึกทั่วไปที่ว่าสิ่งหนึ่งจำเป็นต้องสีนั้นเท่านั้นก็ไม่จำเป็นอีกต่อไปและนอกจากนี้อาจารย์อากิแกก็บอกด้วยนะว่าเวลาเขาวาดพวกงานอาร์ตใหญ่ๆที่โชว์ตาม museum และรวมถึงงานมังงะที่มีการลงสีเนี่ยเขาจะใช้วิธีวาดด้วยมือทั้งหมดโดยไม่ใช้ดิจิตอลหรือเทคนิคใหม่ๆอะไรเลยนั่นเพราะอาจารย์อากิบอกว่าเขาชื่นชอบสิ่งที่เรียกว่า chemical reactions หรือก็คือปฏิกิริยาทางเคมีที่เกิดขึ้นในตอนวาดภาพมากเช่นเวลาคุณลงสี2สีที่มันแตกต่างกันแล้วสี2สีนั้นน่ะมันเกิดการ bleeding หรือก็คือการไหลเข้าหากันหรือเกิดความ contrast ของสี2สีเกิดขึ้นซึ่งอะไรแบบนี้มันเป็นองค์ประกอบที่ควบคุมไม่ได้คือเกิดแบบ random มันก็เลยทำให้รู้สึกว่ามันน่าตื่นเต้นและก็น่าสนใจมากๆแล้วก็ทำให้อาจารย์อารากิชื่นชอบการวาดลงสีด้วยมือมากๆและนอกจากการลงสีแล้วนะฮะการแสดงออกท่าทางต่างๆของร่างกายมนุษย์แกก็ได้รับอิทธิพลมาจากตะวันตกค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวในช่วงปลายยุคเรเนซองส์ก็คือช่วงปี 1520 ไปจนถึงปี 1590 จะมีศิลปะสไตล์หนึ่งที่ได้รับความนิยมขึ้นมาโดยมันจะมีชื่อว่า Mannerism หรือแปลไทยก็คือจริตนิยมที่เป็นศิลปะที่เน้นความดูเกินจริงยกตัวอย่างเช่นศิลปะแบบอื่นๆจะสร้างจำลองมาจากรูปทรงทั่วไปที่ดูสมจริงแต่พอมาเป็น Mannerism เนี่ยก็จะเอาไอ้พวกที่ดูสมจริงที่ว่าตะกี้นั่นแหละมาทำให้ดูเกินจริงขึ้นสง่างามขึ้นสุดโต่งขึ้นเช่นคนที่มีลำตัวยาวๆแขนขายาวๆเกินความจริงมีท่าทางหรือการแสดงออกของร่างกายมนุษย์ที่ค่อนข้างสุดโต่งจนคนทั่วไปมองว่าแปลกโดยศิลปินที่โด่งดังในศิลปะแบบนี้ก็จะมีลีโอนาร์โด ดาวินชี ไมเคิลแองเจโลอะไรเหล่านั้น และสำหรับแฟนโจโจ้หรือไม่ต้องแฟนโจโจ้ก็ได้นะ ก็คงจะพอรู้กันอยู่แล้วแหละว่าโจโจ้อะโด่งดังในแง่การนำเสนอศิลปะแบบที่กล่าวมาตะกี้มากๆ จนบางคนถึงกับเรียกอาจารย์อารากิว่าอาจารย์แกเป็นศิลปินแมนเนริซึมในยุคสมัยใหม่ด้วยซ้ำและด้วยวิธีการวาดที่เป็นเอกลักษณ์เหล่านี้ ก็ทำให้เวลาที่อ่านโจโจ้เราก็รู้สึกเหมือนกำลังชื่นชมงานอาร์ตงานศิลปะ คือจริงๆแล้วผลงานของอาจารย์อารากิเองก็ได้รับการประเมินอย่างสูงจากทั้งในประเทศญี่ปุ่นและต่างประเทศ ที่ญี่ปุ่นเองเนี่ยก็มีการจัดนิทรรศการของโจโจ้อยู่บ่อยๆ ส่วนที่ต่างประเทศก็เคยมีการจัดงานศิลปะของอาจารย์อารากิที่มิวเซียมลูฟของประเทศฝรั่งเศสอีกด้วย ไม่ค่อยมีมากนักนะฮะที่นักวาดมังงะของญี่ปุ่นจะได้รับการประเมินผลงานในเชิงศิลปะจากรอบโลกมากขนาดนี้จึงทำให้อาจารย์อารากิถือว่าน่าทึ่งมากเลยทีเดียว และในแง่ความสามารถในการวาดก็มีเทคนิคอีกอย่างที่อาจารย์อารากิค่อนข้างถนัดเลยก็คือความสมจริง ทั้งในแง่การวาดและในแง่การบรรยายสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่อง อาจารย์อารากิให้สัมภาษณ์ในสื่อที่ชื่อ The New York Times Style Magazine เมื่อปี 2018 ว่า เวลาเขาจะสร้างสิ่งต่างๆขึ้นในโลกของโจโจ้เนี่ยเขาก็จะสร้างให้มันมีจุดที่เชื่อมโยงกับโลกที่เราอาศัยอยู่ โดยผสมผสานองค์ประกอบทางปรัชญา เศรษฐกิจและวิทยาศาสตร์ธรรมชาติเข้าไปด้วย ยกตัวอย่างเช่นเวลาคุณจะวาดต้นไม้ขึ้นมาสักต้นหนึ่ง ถ้าคุณไม่สังเกตถึงรายละเอียดว่าแต่ละกิ่งก้านนั้นมันเกาะติดกันได้อย่างไร มันก็คงจะแปลกๆแล้วก็วาดออกมายากน่าดู อย่างอันนี้เป็นนักวาดมังงะท่านหนึ่งนามว่าคุรุสุซาโตชิ เขาเคยไปเรียนกับอาจารย์อารากิมา 3 ปี โดยอาจารย์ก็สอนให้ drawing หินออกมาให้สมจริงมากที่สุด แล้วก็ให้เยอะที่สุดด้วย เพราะถ้าเกิดวาดหินได้ก็จะสามารถวาดสิ่งที่เป็นทรงสามมิติได้ทั้งหมด คือต่อให้เป็นแค่หินก้อนเล็กๆ ของประกอบฉากเฉยๆ ก็ต้องวาดออกมาให้สมจริงด้วย และมันก็ทำให้หลายๆ อย่างในโลกของโจโจ้ที่อาจารย์อารากิใส่เข้าไปมีพื้นฐานที่เชื่อมโยงกับโลกความจริง แน่นอนว่ามังงะเป็นเรื่องแต่งแล้วก็เป็นแฟนตาซี แต่ถ้าเกิดสิ่งเหล่านี้ถูกวาดขึ้นมาโดยมีไอเดียหรือทฤษฎีบางอย่างที่มีอยู่ในโลกจริงเนี่ย เวลาพวกตัวละครในเรื่องเจอเหตุการณ์อะไรประหลาดๆ มันจะทำให้คนอ่านสัมผัสได้ว่าสิ่งนั้นเกิดขึ้นมาจริงๆ มีอยู่จริงๆ ซึ่งการวาดอะไรแบบนี้เป็นสิ่งที่อาจารย์รู้สึกว่าสนุกมากแล้วก็แสวงหาอยู่ตลอด และนอกจากการวาดลายเส้นแบบเน้นสมจริงแล้ว อาจารย์อารากิก็มักจะบรรยายสิ่งที่ไม่เคยเกิดขึ้นในโลกจริงเอาไว้เยอะมากด้วยเช่นกัน ตัวอย่างก็เช่นการหยุดเวลา การย้อนเวลา การตัดข้ามเวลา การเร่งเวลา และการกลับไปกลับมาระหว่างโลกคู่ขนาน ซึ่งอะไรเหล่านี้เป็นปรากฏการณ์เหนือธรรมชาติที่วาดได้ออกมาราวกับเคยเห็นมันมาก่อน โอเคว่าหยุดเวลาย้อนเวลาเนี่ยก็เป็นสิ่งที่เราเห็นได้บ่อยๆตามสื่อต่างๆ ไม่ได้แปลกใหม่อะไร แต่ถ้าเกิดเทียบกับตอนปีที่วาดนะฮะ ความสามารถตัดเวลาของเดียโบโลก็ต้องถือว่าค่อนข้างใหม่มากๆในตอนนั้น แต่อาจารย์อารากิก็ใช้วิธีอธิบายการตัดเวลาด้วยวิธีที่เรียบง่าย อย่างการดูจำนวนของหยดเลือดที่ไหลลงกระทบขา ซึ่งก็ทำให้คนอ่านสามารถจินตนาการต่อได้ทันทีว่าจะเป็นอะไรยังไงต่อไป คือบางทีอาจารย์อารากิแกคงพยายามจินตนาการว่าถ้าเกิดเรามีความสามารถเกี่ยวกับเวลาในโลกจริงแล้วมันจะเป็นยังไงทำอะไรได้บ้าง และที่สำคัญนะฮะก็คือต้องคิดถึงข้อเสียหรือข้อจำกัดของมันด้วย ซึ่งนี่แหละมั้งคงจะเป็นวิธีการคิดเพื่อให้บรรยายสิ่งที่เกิดขึ้นในเรื่องให้ดูสมจริง แต่เอาจริงๆนะถึงจะเป็นความสามารถอย่างหยุดเวลาย้อนเวลาเร่งเวลาอะไรแบบเนี้ยมันก็เป็นไปไม่ได้ก็จริง แต่มันก็ยังมีพื้นฐานอยู่บนสิ่งที่เรียกว่าเวลา หรือวัตถุบางอย่างที่เล่นกับเวลาได้ ซึ่งอะไรเหล่านี้มนุษย์ก็คุ้นเคยอยู่แล้ว ไม่ต้องมองไปไหนไกลเลย พวกคลิปวิดีโอหรือแบบดักแก่หน่อยก็พวกวิดีโอเทปนี่ไงที่สามารถหยุดย้อนข้ามเร่งเวลาได้ แล้วเวลาพูดถึงความสมจริงมากๆเนี่ยจะนึกถึงใครรู้ไหมคิชิเบะโรฮังไงที่เป็นนักวาดการ์ตูนที่แสวงหาความสมจริงหรือ reality ในการวาดมังงะอยู่เสมอ และอาจารย์อารากิที่มักจะเอาแต่พูดว่าเขาไม่ใช่โรฮัง ผมเนี่ยไม่ได้ใส่ตัวเองเข้าไปในนั้น โรฮังเป็นเพียงแค่ตัวละครนักวาดมังงะที่เขานับถือเฉยๆ ก็ไม่แปลกหรอกที่อาจารย์แกก็คงอยากจะเป็นเหมือนโรฮังเช่นกัน ที่พยายามใส่ความสมจริงเข้าไปในการวาดมากที่สุดเท่าที่จะมากได้แต่เอาจริงๆนะฮะ ถ้าจะให้โรฮังสมจริงเหมือนอาจารย์อารากิมากที่สุด ก็คงต้องใส่แว่นให้โรฮังแบบนี้ด้วย แล้วควรจะเป็นแว่นแบบไหนน่ะหรอ Ophtus Zero แว่นกรองแสงถนอมสายตาที่ช่วยตัดแสงสีฟ้าที่ออกมาจากพวกจอคอมพิวเตอร์มือถือหรือทีวีทำให้ใส่แล้วโคตรสบายกับดวงตา แถมแว่นตัวนี้ยังมีขาแว่นที่บางมาก ตัวแว่นก็เบา จึงทำให้ใส่สบาย ที่สำคัญนะยังโคตรแข็งแรงทนทานตกหล่นไม่มีพัง นั่งทับก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้น กระทืบก็ไม่มีแตกเพราะฉะนั้นถ้าเกิดใครที่กำลังมองหาแว่นถนอมสายตากรองแสงสีฟ้าสักชิ้น ก็ต้องเป็น Ophtus Zero อย่างแน่นอนสำหรับคนที่สนใจจะสั่งซื้อแว่นตัวนี้ ก็สามารถเข้าไปสอบถามได้ที่ facebook.com/optus โดยถ้าเกิดใช้โค้ด cloudsphere เนี่ย ก็จะได้รับส่วนลด 100 บาทด้วยนะของเขาดีจริงๆ เทคนิคต่อมาที่อาจารย์อาเกียใส่เข้าไปในมังงะก็คือการประดิษฐ์คำเลียนเสียงธรรมชาติ คือต้องบอกว่าโจโจ้เนี่ยเป็นการ์ตูนที่มีคำเลียนเสียงธรรมชาติที่ไม่ค่อยเหมือนการ์ตูนเรื่องอื่นๆค่อนข้างเยอะมากเลยทีเดียว อย่างเช่นเสียงเมเมตามันจะเป็นเสียงตอนที่เซเปลี่ต่อยทะลุตัวกบลงไป ซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันจะแปลออกมาเป็นเสียงไทยประมาณไหนนะ แต่ในฉบับแปลไทยเนี่ยเขาใช้คำว่าเปรีย หรืออย่างตอนที่เซเปลี่อมไวน์แล้วก็พ่นออกมาก็มีคำเลียนเสียงเป็นพะเพาเผาเผาโดยฉบับแปลไทยเนี่ยเขาก็จะใช้คำว่าฟู่ฟ้า คือคำเลียนเสียงเหล่านี้นะฮะ ถ้าเห็นแต่ตัวหนังสือเฉยๆเนี่ยคงจะงงแน่นอนว่าคืออะไรวะ เพราะมันไม่มีคำนี้ในพจนานุกรม แต่พอมาดูคู่กับภาพประกอบสำหรับชาวญี่ปุ่นเนี่ยก็เข้าใจถึงเสียงนั้นได้ทันที และยอมรับมันได้โดยไม่รู้สึกแปลก คล้ายๆกับนักกวีของญี่ปุ่นสมัยก่อน ที่เวลาเขียนพวกบทกลอนหรืออะไรเนี่ยก็จะมีคำเลียนเสียงธรรมชาติตามหลักพจนานุกรม แต่ก็มีนักกวีบางคนเหมือนกันที่ใช้คำที่ไม่มีในพจนานุกรม อย่างเช่นคุณนากาฮาระจูยะ ที่ในบทกวีของแกก็จะมีคำว่ายวงยวง
유용 유야 유용 유왕 유용 유야 유용。
ซึ่งมันก็เป็นเสียงเวลาที่แบบมนุษย์เราอะแกว่งไปแกว่งมาในอากาศ ซึ่งคำแบบนี้มันไม่มีในพจนานุกรมหรอก แต่คนอ่านพอนึกภาพตามแล้วก็นึกออกได้ทันที ซึ่งอาจารย์อาเกียก็ใช้เทคนิคคำเลียนเสียงธรรมชาติแปลกๆแบบนี้ค่อนข้างบ่อยเลยทีเดียว ก็แปลว่าอาจารย์น่ะไม่ได้เก่งแค่วาดเท่านั้น แต่การคิดคำศัพท์อะไรแบบนี้ก็ถือว่าแกเก่งใช้ได้เลย และนอกจากคิดคำเลียนเสียงธรรมชาติเก่งแล้วนะฮะ การใช้ก็เก่งเช่นกัน โดยเฉพาะเสียง rhythm ต่างๆ สิ่งที่เป็นเอกลักษณ์มากๆอย่างหนึ่งของโจโจ้ก็คือการที่มีตัวหนังสือที่อ่านว่าโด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 และโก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 ลอยไปลอยมาให้เห็นอยู่ตลอดเกือบทั้งเรื่อง ซึ่ง image ส่วนใหญ่ที่เราเห็นตัวหนังสือเนี่ยก็มักจะเป็นเสียงหัวใจเต้นเอยการสั่นสะเทือนของบรรยากาศเอยหรือแม้แต่เสียงพื้นดิน แล้วก็อาจจะคิดว่าทั้งสองเสียงเนี้ยมันเหมือนกัน แต่เอาจริงๆแล้วนะฮะทั้งสองเสียงเนี้ยอาจารย์อากิก็มีการใช้แยกออกจากกันและใช้ได้อย่างชำนาญด้วย ยกตัวอย่างเช่น อันเนี้ยโจทาโร่กำลังจะงัดกับเอนดอลก็มีเสียงโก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 ลอยไปลอยมา หรือฉากเนี้ยที่คิระแอบโผล่หัวออกมาก็มีโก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 เช่นกัน หรืออีกฉากตอนที่ดาร์ควูมูนเปิดเผยตัวก็มีโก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 เช่นกัน ก็แปลว่าอาจารย์อากิใช้ตัวหนังสือโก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 เพื่อปลุกระดม หรือสร้างความน่าขนลุกเมื่อมีภัยคุกคามที่กำลังใกล้เข้ามา ในขณะที่อีกคำอย่างโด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 จะใช้ก็เช่น ตอนที่รีซอตโต้กำลังเดินมาหาดอปปิโอ ตอนเคระกำลังเผชิญหน้ากับโจสุเกะ หรือตอนที่ลูซี่กำลังหลบวาเลนไทน์แล้วพอถูกพบตัวก็ทำให้เธอต้องหลบหนีคนที่ไล่ตาม ตรงเนี้ยก็จะเป็นตัวหนังสือโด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 เช่นกัน ก็แปลว่าคำว่าโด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 เนี่ยจะใช้ตอนที่มีตัวละครรู้สึกตึงเครียด หรือหวาดกลัวอย่างรุนแรง เพื่อทำให้ผู้อ่านสัมผัสได้ถึงอันตราย และความตึงเครียดอย่างที่มันควรจะเป็น แม้จะเป็นมังงะที่ไม่สามารถมีเสียงออกมาได้ แต่ตอนที่เราอ่านโจโจ้เนี่ยเราจะสัมผัสได้ถึงเสียงจากตอนอ่าน นั่นเพราะอาจารย์อารากิแกเชี่ยวชาญในการใช้เสียงเลียนธรรมชาติมากเลยทีเดียว คือสามารถสร้างจังหวะหรือ rhythm ในมังงะของตัวเองได้เลย ส่วนแปลไทยนะฮะคำว่าโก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 เนี่ยเขาจะแปลเป็นคำว่าคลื่น ส่วนโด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 เนี่ยจะเป็นตึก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 ซึ่งก็ถือว่าถูกต้องและคนไทยก็เข้าใจได้ง่ายด้วย มาที่เทคนิคสุดท้ายที่อาจารย์อากิใส่เข้ามาในโจโจ้แล้วก็จะพูดถึงก็คือการเล่าเรื่อง ช่วงที่ประเทศญี่ปุ่นเจอยุคฟองสบู่แตกนะฮะ จะเป็นช่วงที่ญี่ปุ่นน่ะกำลังแสวงหาอะไรใหม่ๆ แม้แต่วงการมังงะก็เช่นกัน อาจารย์อากิตอนนั้นน่ะ แกก็ชื่นชอบพวกภาพยนตร์ horror ต่างประเทศช่วงปี 80-90 มาก คืออาจารย์แกถึงกับไปเอาพวกภาพยนตร์ที่ไม่มี import เข้ามาในญี่ปุ่นเพื่อมาดูอ่ะ ต่อให้เป็นพวกหนังทุนต่ำแต่แกก็ดู มีหลาย ๆ เรื่องเลยที่แกมักจะเอามาเป็น inspiration ในการเขียนโจโจ้ โดยเฉพาะพวกภาพยนตร์ซอมบี้หรือพวกคนตายกลับมามีชีวิต เพราะหนังพวกนี้มันจะให้ความรู้สึกว่าทุกตัวละครมีความเท่าเทียมกันหมด ไม่มีตัวไหนเป็นบอสใหญ่หรือดูเด่นกว่าใครมากๆ ซึ่งก็เป็นปรัชญาพื้นฐานของสังคมมนุษย์ด้วย ที่ทุกคนควรจะมีความเท่าเทียมกันหมด อาจารย์อาเกียแกก็เลยนำเสนอแนวทางเดินเรื่อง ที่ปกติแต่ก่อนจะเป็นตัวเอกไปตีตัวร้าย แล้วก็ไปเจอตัวร้ายที่เก่งกว่าไปเรื่อยๆ แต่ลองมาเล่ามุมมองของตัวร้ายที่ต้องสู้กับพระเอกบ้าง รวมถึงรูปแบบการต่อสู้ที่คาดเดายาก เหมือนกับเกมกระดานของญี่ปุ่นอย่างหนึ่งที่เรียกว่าสุโกโรคุ โดยเจ้าเกมเนี้ยก็คล้ายๆกับเกมบันไดงูที่คนไทยเคยเล่นกันนั่นแหละ แล้วการเล่าจากมุมมองของศัตรูนี่แหละค่อนข้างน่าสนใจมากเลยนะฮะ โจโจ้ตั้งแต่ภาค 3 เป็นต้นมาเนี่ยจะเริ่มมีการเล่าถึงมุมมองของศัตรูเพิ่มมากขึ้น แม้จะเป็นศัตรูแต่ก็มีซีนที่แสดงถึงความยากลำบากของพวกเขา แล้วก็ต้องแสดงความสามารถของตัวเองออกมาอย่างเต็มที่ด้วย อย่างเช่นภาค 3 ซีนที่แม่เฒ่าเอ็นย่าพยายามซ่อนร่างของโฮฮอสเอาไว้ไม่ให้โปนาเลฟเห็น ซึ่งซีนเนี้ยเราจะได้เห็นท่าทางที่ลำบากของเอ็นย่าแถมยังได้เห็นความคิดของแม่เฒ่าที่พยายามจะฆ่าโปนาเลฟอีกด้วย หรือพวกโบอิงโกะโออิงโกะรวมถึงตอนโบอิงโกะจับคู่กับโฮฮอสจะเห็นว่าตัวละครเหล่านี้ก็ต้องบีบคั้นสติปัญญาของตัวเองออกมาเพื่อต่อสู้กับพวกตัวเอกด้วยคือราวกับพวกนี้เป็นตัวละครหลักของเรื่องเลยนี่จึงทำให้โดยปกติแล้วพวกตัวร้ายอ่ะควรจะให้ความรู้สึกที่ห่างไกลกับคนอ่านแต่พอมีมุมมองแบบนี้ก็ทำให้เราได้กลิ่นมนุษย์มาจากตัวร้ายเหล่านี้ด้วยแล้วก็ทำให้คนดูอินกับตัวร้ายได้ง่ายขึ้นและไม่ใช่แค่กับตัวร้ายทั่วไปนะระดับ last boss ยังแสดงให้เห็นอะไรแบบนี้เลยอย่างเช่นคิระโยชิคาเงะอันนี้ชัดเจนเลยว่าเป็นบอสที่มีกลิ่นความเป็นมนุษย์สูงมากและถึงเขาจะเป็น last boss แต่เราก็จะเห็นเขาแสดงท่าทางที่หวาดกลัวที่ออกมาจากก้นบึ้งของหัวใจของเขาจริงๆหรืออย่างภาค 5 เองตอนที่ดอปปิโอกับรีซอตโต้ต้องสู้กันแม้ดอปปิโอจะเป็น last boss แต่ตอนที่สู้กับรีซอสโต้ก็แทบไม่ได้แสดงความเป็น last boss ออกมาเลยแถมตอนสู้จบเจ้าตัวก็กระเสือกกระสนหนีพวกบูเจลาตี้ไปอีกจนทำให้คนอ่านอาจจะคิดได้ว่าเฮ้ยพวกนี้มัน last boss จริงดิซึ่งเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากนะฮะกับการเล่าถึงอารมณ์ของตัวร้ายเล่าจากมุมมองของตัวร้ายเพราะจะทำให้คนอ่านสัมผัสได้ถึงความเป็นมนุษย์ของพวกนี้มากขึ้นกว่าแต่ก่อน จากที่พูดมาทั้งหมดนะฮะเทคนิคต่างๆที่อาจารย์อากิใส่เข้าไปจึงทำให้มังงะเรื่องโจโจ้ไม่ได้เพียงแค่สร้างความบันเทิงให้เราในฐานะมังงะเท่านั้นแต่ในแง่ศิลปะหรือแง่สื่อก็ถือว่ายอดเยี่ยมมากเช่นกันจริงๆในส่วนการเล่าเรื่องเนี่ยก็ยังมีอีกเยอะเลยนะฮะแต่คิดว่าพูดคลิปนี้ก็คงไม่หมดก็ถ้าเกิดผมว่างแล้วก็มีปัญญาเนี่ยก็จะมาเจาะถึงวิธีการเล่าเรื่องของอาจารย์อากิเพิ่มเติมแล้วกันเท่านี้แหละไปแล้ว